ไอ้ Nick ไปไหนอีกนี่
ป้า
โอ้โหเขาไปอีกนะโอ้โหเมืองทางไปลองไปเมืองลองไปสำรวจมันก่อน
นี่บ่เคยทางนี้บ่เคยเลย
บ่เคยมาเลย ลองไปเมืองไปเข้ามาเดี๋ยวครึ่งทางเหรอ ไปเข้าป่าเข้าป่าเข้าป่าอีกแล้วครับผม สุดกว่านี้ โอ้เมืองทางแน่พี่ เข้าป่านะนี่ มันไม่เชิงมันบ่เชิงว่าป่านะมันเป็นแบบว่า ต้นไม้มันหลายซื่อประมาณเนี้ย <laughs> ต้นไม้ต้นหญ้ามันหลาย บ่เชิงว่าเป็นป่า แอนแอนแอนโอ้โอ้โอ้ ใจเย็นลูกพี่อย่าเพิ่งหนีผมดิ ขอป่ามาตีน ดูทางทุกคนดูทาง เข้ามาทำอย่างน้อนี่ โอ้โหน่ากลัวจริงๆ โอ้โหมันก็พี่หล่อวะ เอ้ยดูดิ
ป่าลึก
ป่าลึกเหรอ ชนแล้วนี่จะชนแล้ว โอ้ยชนดาดนิดนึง ดาดล้อดาดล้อ โอ้โหทำไมป่ามันดูแบบ สวยงามจัง <laughs> โอ้ยมันจะออกถนนใหญ่แล้วนี่ เนี่ยถนนใหญ่ข้างหน้า ออกถนนใหญ่แล้ว ตรงเลยตรงไป ตามรอยไปเลยไม่รู้ว่าตรงนี้ไปออกไหน ตามรอยตามรอยไปเลย อ๋อนี่ไงออกนี่ เสียเล่นถนนใหญ่ไม่อันตรายไม่มีรถ ไม่มีรถระวังรถด้วย เขากลางป่าเลยเหรอ <laughs> จะขับมาเถอะ โอเค น้ำหน่อยน้ำหน่อย น้ำเลยน้ำเลยฮะ
แข่งไหม
โอ้ไม่เอาไม่เอามันถนนใหญ่ มันมีรถเยอะไง ขับชิวชิว เฮ้ยสเตอร์บิดเลยว่ะพาเข้าป่าว่ะเฮ้ย เฮ้ยใครวะน่ะไม่รู้จักว่ะสเตอร์บิดเลยว่ะน้องมะนาว ขันน็อตไม่แน่น เฮ้ยไปปั๊มไหม ไปปั๊มไหม ไปปั๊มไหม เติมน้ำมันหน่อยเนาะเออว่ะใช่ว่ะ เฮ้ยลองขี่ไปดูไหม ลองขี่ไปปั๊มไหมเอออันตรายนะวะ <laughs> เฮ้ยอย่าสุดเกินนะเนี่ยเราดูขับทางใหญ่เลยทุกคนแต่เราไม่ได้ขับเร็วนะครับผมนะ โอ้ มันเย็นมันค่ำแล้วนี่มืดตึ๊บเลย ขับชิวๆขับชิวๆ ไปจริงเหรอ <laughs> เลี้ยวเลี้ยวดีกว่าเลี้ยวดีกว่า เลี้ยวเข้าบ้านเลี้ยวเข้าบ้านเรา โอ้แม่งรถดับ ขับชิวๆนะผมคลิปนี้ไม่มีอะไรเลยขับเข้าบ้านแล้วก็ตอนนี้มันค่ำแล้วด้วย ไม่รู้ว่าสีกล้องอาจจะเพี้ยนนี่ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม นี่ทางหมู่บ้านทางเข้าบ้านผมนะนี่ถ้าใครจะมาบ้านผมนะครับผมก็เลี้ยวประมาณซอยเมื่อกี้จะถ่ายให้ดูเลยนะครับผม เลี้ยวประมาณซอยเมื่อกี้นะครับผมถ้าใครไม่รู้บ้านนะ โอ้โหขับเข้ากลางบ้านเลยปกติผมไม่ค่อยขับมาอะไรประมาณนี้นะ อายเขาไม่ใช่หรอกอายเขา <laughs> อายเขาเลยไม่ค่อยกล้าขับ เนี่ยแล้วก็เลี้ยวซ้ายข้างหน้านะทุกคน เลี้ยวซ้ายข้างหน้า เนี่ยมันจะมีซ้ายข้างหน้าตรงเนี้ยจะมีร้านค้าตรงนี้หน่อย ก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ ใช่ไหมวะเออ ใช่ เนี่ยจำทางบ้านทางเข้าบ้านตัวเองไม่ได้แล้วเนี่ย นี่แหละก็ถึงแล้วนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสั่นกระดิ่งติดตามเฟซบุ๊กผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมคลิปนี้ก็ ขับรถชิวๆนะไม่ได้เข้าป่าแต่ว่าเหมือนป่า <laughs> เหมือนป่าที่เขาแบบทำอ่ะเขาทำป่าอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยถึงบ้านผมละโอเคทุกคนไปแล้วนะครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบาย